วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้าตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองโดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายฤกษ์ชัยเพชรมุนีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทองพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งและพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวมพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆโดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดทำขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหล่อด้วยโลหะสำริดนอกขนาดความสูงหนึ่งร้อยเก้าเมตรพระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคารหนึ่งองค์ และขนาดความสูง สิบห้าจุดสี่ เมตรพระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคารพระอิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงและพระอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถีรวมสามองค์ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้างโครงการ ความสำคัญและความเป็นมาของโครงการ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในพระอิริยาบถต่างๆ รวมถึงขั้นตอนของการจัดสร้างและกำหนดแล้วเสร็จของโครงการ ซึ่งจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง และเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริงให้ประชาชนชาวไทยเกิดความสำนึกรักแผ่นดิน ภาคภูมิใจในเกียรติประวัติ เกียรติภูมิ ศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอ่างทอง และจังหวัดใกล้เคียง ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดา ในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว และพระราชทานเข็มแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบห้า ปี จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาปีที่หก ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ พระราชทานรางวัลการแข่งขันด้านวิชาการ กิจกรรม กีฬา และทุนการศึกษาแก่นักเรียน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนจิตรลดาขึ้น เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด เริ่มแรกจัดการศึกษาณพระที่นั่งอุดร พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสพระราชธิดาส่งพระอักษรร่วมกับนักเรียนอื่น เพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและปัญหาของคนอื่น รู้จักวางพระองค์ให้ถูกต้อง มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัยและประหยัดอดออม ต่อมาได้ย้ายมาเป็นอาคารเรียนถาวรในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ทั้งขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษา และพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันคือสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพ เพื่อสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนจิตรลดามีวิสัยทัศน์ เป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่รอบรู้ รู้รอบ มีวัฒนธรรมและจิตสำนึกในความเป็นไทย ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และทำประโยชน์ต่อสังคม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน และเป็นสิริมงคลแก่คณะครูนักเรียน และนักศึกษาสืบไป วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ส่งเยี่ยมและส่งติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ จากนั้นพลเรือตรีพเดิมชัย สุคนธมัตรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กราบทูลถวายรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ซึ่งหน่วยบัญชาการนาวิกเป็นหน่วยรับผิดชอบและบริหารจัดการสุนัขจรจัดและแมวในพื้นที่อย่างยั่งยืน บนพื้นที่ห้าไร่ โดยลดจำนวนสุนัขจรจัดภายในค่ายกรมหลวงชุมพร และที่กระจายอยู่นอกบ้านเรือนและแพร่พันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ คำนึงถึงสวัสดิภาพของสัตว์ ทั้งนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและครอบครัวเลี้ยงสุนัขอย่างถูกวิธีควบคุมสุนัขของตนไม่ให้ก่อความเดือดร้อนกับผู้อื่น ปัจจุบันดำเนินงานมา แปด ปี มีขีดความสามารถรองรับสุนัข สามร้อยเก้าสิบสอง ตัว แบ่งพื้นที่บริหารจัดการดังนี้ พื้นที่อาคารปฏิบัติงาน พื้นที่คอกสุนัข พื้นที่ถังเก็บน้ำและบ่อบำบัดน้ำเสีย พื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่ฝึกสุนัขจรจัด อาคารกำจัดซากสัตว์ และอาคารดูแลสุนัขป่วย ปัจจุบันมีกำลังพลดูแลภายในศูนย์จำนวน ยี่สิบ นาย ในการนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรคอกสุนัขสำหรับการดูแลสุนัขจรจัด ซึ่งคำนึงถึงมาตรฐานความสะอาด ถูกสุขอนามัย เช่น การดูแลทำความสะอาดคอกสุนัข รักษาสุนัขป่วย ฝึกสุนัข ให้อาหารสุนัขตามเวลา จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนจนชำนาญ และมีทักษะพิเศษเพื่อใช้ในราชการ และส่งต่อให้ผู้มีอุปการะที่สามารถรับเลี้ยงดูแลได้ต่อไป โอกาสนี้ทรงนำสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนให้สุนัขจรจัดเพศเมียจำนวนสองตัว ตัวแรกทรงทำการตรวจสุขภาพและขูดผิวหนังเพื่อส่องตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่าสุนัขตัวแรกป่วยเป็นโรคเรื้อน จึงทรงฉีดยารักษาไรขี้เรื้อน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ส่วนตัวที่สองทรงฉีดวัคซีนให้กับสุนัขเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยทรงห่วงใยในปัญหาสุนัขจรจัด และโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ นับตั้งแต่เสด็จไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย รวมถึงพระวิสัยทัศน์สุขภาพหนึ่งเดียว สำหรับศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ได้รับการบริจาคเงิน บริจาคอาหารจากผู้มาเยี่ยมชม และบุคคลภายนอกที่มาติดต่อใช้บริการภายในศูนย์ และประชาชนที่มาใช้บริการ นำสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตมาเผาซากภายในศูนย์ โดยเงินดังกล่าวทางศูนย์นำไปจัดซื้อยารักษาโรค อาหารสำหรับสุนัขป่วยเป็นต้น